โอ้โหมาดูกันครับได้มาแล้วโอ้โหกล้องโฟกัสยิ่งสวยเลยนะครับ โอ้มา กล้องผมอยู่ไหนนะครับหากล้องก่อนสวัสดีครับผมผมประสิทธิ์นะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมาวันนี้ผมได้พัสดุมาพร้อมกันเลยนะครับสองกล่องอ่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่าแต่ละกล่องนะมีเขาเรียกว่ามีอะไรบ้างอยู่ในกล่องมีพระรุ่นอะไรบ้างอ่ะมากรีดกล่องพร้อมกันเลย มา ขอกรีดด้านล่างนะครับขอกรีดด้านล่าง นะ มาครับผม ใช้เวลาหน่อยนะวันนี้ อึ๊บนี่นะครับ ขาดเป็นขาดวันนี้ อ่ะมา กล่องแรกเลยนะครับกล่องแรกเรามาดูกันก่อนว่าเป็นอะไร อ๋อน่าจะจำได้แล้วน่าจะเป็นเหรียญของรุ่นของหลวงพ่อพัดนะครับเนี่ยเหรียญของหลวงพ่อพัดรุ่น รวยชนะจนหรือเปล่านะครับนี่แน่นอน นะ พร้อมชุดนะชุดนี้จำได้แล้วพร้อมชุด บูชามากับน้องนะ นี่นะครับดูกล่องก็รู้เลยนะครับนี่ครับผมกล่อง รวยชนะจนโอ้ยกล่องอย่างสวยเลยนะครับ อ่ะนี่กล่องยาวนะครับกล่องยาวเขาเรียกว่าเป็นหัวเลสนะครับวัดจัดสร้างรุ่นสร้าง รุ่นวัดสร้างเลยมา มาดูกันหลวงพ่อพัดปุญญกาโม มาดูเหรียญจริงอยู่ไหนเหรียญจริงน้องเขาอัดกรอบเลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยจริงๆนะครับ โอ้สวยจริงๆนะครับเป็นเนื้อเป็นเนื้อทอง ทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงอย่างนี้เลย นะ อย่างนี้เลยนะ โอ้โหอย่างสวยงามนะครับโอ้โหมาดูกันครับได้มาแล้วโอ้โหกล้องโฟกัสยิ่งสวยเลยนะครับ โอ้มา กล้องผมอยู่ไหนนะครับหากล้องก่อน นะครับเจอแล้วมาโอ้โหนี่นะครับ ดู ดูภาพผ่านเลนนะครับผ่านเลนเออ โอ้เหมือนเหมือนกล้องหรือสีอะไรเนี่ยเหมือนมีพลังเลยนะตรงตรงลำคอท่านเห็นไหมมีประกายออกมานะครับอือ นานี่นะครับหน้าหลวงพ่อท่าน เนื้อทองแดงนะครับจะมีเสน่ห์ของท่านลงยาจีวรเรียบร้อยและลงยา หลังขาวด้วยพื้นขาวด้วยนะครับ มาดูด้านหลังกันครับ อ่าฮะ ทองแดงสวยๆเลยมาเลขนัมเบอร์อะไรเอ่ย รวยชนะจนนะครับ หลวงพ่อพัดปุญญากาโมเลขหกสองสองนะครับโอ้โห สุดๆนะครับผลรวมเป็นสิบ เป็นสิบนะครับความอุดมสมบูรณ์ อ่าอุดมสมบูรณ์ไปทุกสิ่งทุกอย่างนะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายเงินทองครอบครัว นะนี่นะครับพอผ่านทองทิพย์มาดูข้างบนนะครับ ข้างบนคือเลด เลท นะครับหัวเลทวัดจัดสร้างนะครับรุ่นสร้างวัดนั่นเองอ้าววัดจัดสร้างนะเหรียญรุ่นเหรียญหัวเหรียญรุ่นนี้ โอ้มาดูนะครับ นี่เป็นที่ระลึก อ่าเป็นที่ระลึกเป็นที่ระลึกสร้างศาลา นะ วัดห้วยด้วน นะ เรียบร้อยนะครับอย่างสวยวัดจัดสร้าง มาดูเลข number กันก่อน เลข number ฟึบฟึบสองสี่ สองสี่เจ็ดสี่นะครับสองสี่เจ็ดสี่ สองสี่เจ็ดสี่ สวยนะครับผมมาดูด้านหน้าโอ้โห เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเนี่ย เป็นเนื้อทองทิพย์หรือกระไดทองนี่แหละนะครับ น่าจะเป็นทองทิพย์นะนะลงยาแดงอีกด้วยตรงกลางแล้วก็ลงยาจีวรอีกโอ้โห มามาสวยจริงๆนะครับครบเซตมีพร้อมหัวหัวหุ้ยหัว หัวห้อยนะครับหัวห้อยอย่างนี้เฮ้ยนะครับ นี่เรียบร้อยหนึ่งแพ็กเกจหนึ่งชิ้น อ่ะ มา ผมว่ามีใครอยากได้แน่นอนถ้าอยากได้ก็ทักมาครับไปพร้อมชุดนะมาดูกันต่อไปนะครับอีกชุดหนึ่งคือวัตถุมงคลอะไรกันแน่นะครับ วันนี้เราจะเปิดกันทั้งหมดสองกล่องเลยทีเดียวนะในคลิปเดียวกัน อืม ขอกรีดด้านหลังอย่างนี้นะครับ อึ๊บนะได้มาจากพี่ณัฐวัฒน์นะครับณัฐวัฒน์ อืม อืมนะ เป็นกล่องแบบนี้ มาดูนะครับ อันนี้เป็นกระดาษเปล่านะครับ <coughs> เป็นกระดาษเปล่า อ้าว เรียบร้อยนะครับสองสี่หกเจ็ดนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเจ็ดชิ้น อันนี้นะครับ เป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์นะรุ่นยอดทรัพย์ รุ่นยอดทรัพย์หกสี่นั่นเองขอได้ไหว้รับนะครับเหรียญรุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นเหรียญ เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับเหรียญขวัญถุงนะเหรียญเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักนะเอาไปพกติดตัวไปห้อยได้เลยใส่กรอบพกติดตัวได้เลยใส่กระเป๋าตังค์ได้นะเอาขึ้นหิ้งก็ได้นะในเรื่องของไอ้ไข่วัดเจดีย์ขอได้ของแท้นะ ของแท้ต้องอย่างนี้นะพี่ ของแท้ตั้งอย่างนี้วันนี้มาทั้งหมดเจ็ด เจ็ดกล่องนะเจ็ดกล่องมีเจ้าของไปแล้วประมาณสักสี่ห้ากล่องนะอาจจะเหลือว่างให้อยู่แต่ผมสามารถหาให้ได้กับทุกๆคนทุกความต้องการของคนเลยทีเดียวก็ว่าได้นะผมยอมเป็นสื่อกลางแล้วเอามาวัตถุมงคลมาแบ่งปัน โอเคนะครับผมวันนี้ฉะนั้นเราเจอไปแล้วสองอย่างไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัดปุญญกโมรุ่นรวยชนะจนและเลดวัดสร้างนะเรียบร้อยหนึ่งชุดนะแล้วก็นี่นะครับวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่นถุงเงินเรียบร้อยนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ผมจัดทำคลิปมาเพื่อรีวิวให้ดูอ่าอาจจะเป็นรีวิวสองอันนะต้องขออภัยด้วยวันนี้อยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดในด้านของพระกรรมฐานพระปฏิบัตินะแล้วก็วัตถุมงคลของไอ้ไข่วัดเจดีย์นะขอได้ไว้รับเป็นมงคลทั้งสองอย่างนะก็ขอ อ่าพรให้ทุกท่านนะครับระหว่างการจบคลิปเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานคิดสิ่งใดสมหวังสมปรารถนานะครับสำหรับวันนี้ผมผศินอินดี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม